สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ TatianaSeal Channel อีกครั้งนะคะ วันนี้ก็มาในคอนเซ็ปต์ Friend Get Friend นะคะ แนะนำมือใหม่ออกกำลังกายนะคะสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มต้นเลยนะคะ วันนี้วันแรกสำหรับท่าที่แนะนำนะคะ ก็คือท่า Warm Up ก็คือท่า Squat เพราะว่าน้องต้องการปั้นก้นให้กลมกลึง แล้วก็ต้นขากระชับพร้อมกับหน้าท้องที่กระชับด้วยเช่นกันนะคะ ก็เลยให้น้องเล่นท่านี้ไปเลยสำหรับมือใหม่ต้องขอแนะนำก่อนนะคะว่าน้องเป็นมือใหม่จริงๆนะคะ ยังไม่เคยจริงจังกับการออกกำลังกายนะคะ ยังไม่ได้รู้เทคนิคที่ถูกต้องนะคะ เราก็มาแบ่งปันกันนะคะ พี่แนะนำน้องนะคะ ตามคอนเซ็ปต์ Friend Get Friend นะคะ เพื่อนแนะนำเพื่อนสำหรับท่าเล่นนะคะ หลังจาก warm up ด้วยการเล่น squat แล้วนะคะ เพราะว่าเน้นต้นขาสะโพกแล้วก็หน้าท้องก็มาต่อที่เครื่องเล่นตัวนี้นะคะ พี่ก็เล่นให้น้องดูว่าเครื่องตัวนี้นะคะ ได้อะไรบ้างนะคะ แต่ว่าสิ่งที่จะแตกต่างจากพี่ก็คือจะไม่มีการใส่น้ำหนักที่เครื่องนะคะ เพราะว่ามือใหม่แล้วก็ใหม่จริงๆ ยังไม่เคยได้สัมผัสเครื่องเล่นในยิมเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วร่างกายอาจจะยังไม่ตอบสนองดีมากนัก ก็ให้ปรับโดยการที่ยังไม่ต้องใส่น้ำหนักนะคะ เพื่อที่จะได้ ทำได้เสมอต้นเสมอปลายนะคะ แล้วก็ไปได้ตลอดจะดีกว่านะคะ ไม่ต้องโหมไม่ต้องรีบนะคะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปจะได้ไม่บาดเจ็บนะคะ ท่านี้ก็จะได้นะคะ ต้นขาก้นแล้วก็หน้าท้องด้วยนะคะ เป็นท่าโปรดปรานของเจ้าของคลิปเลยนะคะ แล้วน้องเองก็ต้องการ ปั้นก้นต้นขาแล้วก็หน้าท้องด้วยนะคะ เราก็ช่วยกันที่จะแนะนำกันนะคะ แบ่งปันประสบการณ์เล่นทีแรกถีบโดยที่ไม่มีน้ำหนักน้องก็เหงื่อตกเอาการเหมือนกันนะคะ บอกเลยว่าไม่มีน้ำหนักก็หนักพอสมควรเลยล่ะค่ะ บางครั้งนะคะ การเริ่มต้นของมือใหม่ไม่จำเป็นต้องสปีดเร็วนะคะ มันไม่ได้สำคัญนะคะ แค่คุณร่างกายคุณมีการปรับนะคะ เริ่มปรับแรงต้านนะคะ แล้วก็ค่อยๆพัฒนาโดยการใส่น้ำหนักเข้าไปก็ได้นะคะ เราเอาที่ร่างกายเราโอเคนะคะ ไม่จำเป็นต้องไปตามใครนะคะ สำหรับเครื่องเล่นตัวนี้ถ้าเกิดว่าใครเห็นแล้วก็สนใจก็ไปลองดูได้ค่ะ ต่อมาก็จะมาเป็นเครื่องเล่นที่เน้นกล้ามเนื้อด้านหน้านะคะ กล้ามเนื้อหน้าอกด้านหน้านะคะ ถ้าเกิดว่าใครเห็นเครื่องเล่นตัวนี้นะคะ ก็สามารถไปลองดูได้ อันนี้พี่ก็จะสาธิตให้น้องดูว่าท่าเล่นที่ถูกวิธีก็คือท่านั่งแบบนี้นะคะ หลังเหยียดตรงนะคะ งอเข่าเล็กน้อยนะคะ ก็ดึงเข้ามาเพื่อสร้างกล้ามเนื้อบริเวณไหล่และหน้าอกนะคะ จะมีความกระชับขึ้นแล้วก็ขยายขึ้นแผงอกจะกว้างขึ้นนะคะ เดี๋ยวจะสาธิตให้น้องดู จากนั้นก็ให้น้องลองเล่นนะคะ ใหม่ๆเนี่ยนะคะ คนมือใหม่จริงๆที่ยังไม่เคยจับอุปกรณ์พวกนี้นะคะ คือมองดูแล้วจะรู้เลยว่าทุกคนจะต้องแกว่งนะคะ จะต้องแกว่ง จะต้องสั่น จะยังไม่นิ่งนะคะ มันเป็นเรื่องปกติ เพราะฉะนั้นแล้ววันแรกมันไม่มีใคร perfect นะคะ professional ระดับประเทศ ก็ต้องผ่านขั้นตอนการเริ่มต้นกันทุกคน เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปกังวลใจนะคะ หลังจากเล่นแผงหน้าอกแล้วนะคะ เราก็มาต่อที่แผงด้านหลังต่อเลยนะคะ เครื่องเล่นตัวนี้ก็จะเน้นแผงด้านหลังแล้วก็ไหล่นะคะ เราก็จะได้กล้ามเนื้อด้านหลังที่กระชับขึ้นนะคะ ตรงช่วงสะบักด้านหลังนะคะ ตัวนี้ก็ใส่น้ำหนักทุกอย่างใส่น้ำหนักให้พอดีกับ ร่างกายของเรานะคะ ไม่ต้องไปโหมหนัก ไม่ต้องไปเร่งรีบนะคะ ทำให้มันเสมอต้นเสมอปลายสม่ำเสมอนะคะ มันไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องสปีดตัวออกตัวเร็วนะคะ เราจะบาดเจ็บเปล่าๆ และอีกอย่างเราอาจจะเหนื่อยแล้วก็กลายเป็นท้อ และสุดท้ายก็ไม่ได้อะไรเลยนะคะ ทำค่อยๆทำไป ค่อยๆปรับไป รู้เทคนิคไป ต่อไปก็จะมาเป็นท่านี้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นท่าสุดท้ายสำหรับน้องเขาในวันนี้นะคะ เพราะว่าน้องเขาก็อยากจะได้กล้ามเนื้อหน้าท้องนะคะ ท่านี้ก็ทำให้น้องเขาดูเลยน้ำหนักตัวของรุ่นพี่เองอาจจะใช้น้ำหนักเยอะมากนะคะ แต่ว่าถ้าน้องเล่นเนี่ยเราจะไม่ได้เอาน้ำหนัก สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลให้นะคะ มือใหม่ๆเนี่ยลอง ลองเรียนรู้ท่าก่อน เทคนิคท่าก่อนนะคะ น้ำหนักยังไม่ต้องเยอะนะคะ หรือยังไม่ต้องใส่มากมายก็ได้นะคะก็จะปรับน้ำหนักให้น้องนิดเดียวพอนะคะ ท่านี้ก็จะเป็นการเล่นกล้ามเนื้อหน้าท้องนะคะ ซึ่งใหม่ๆเลยยังไม่มีใครทำถูกวิธี ยิ่งไม่มีประสบการณ์ แล้วก็ยังไม่เคยออกกำลังกายนะคะ ไม่ว่าที่บ้านหรือที่ไหนๆนะคะ แล้วมาสตาร์ทที่ยิมเลย มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่นะคะ ที่จะยังไม่รู้เทคนิค เพราะฉะนั้นไม่ต้องเขินอายนะคะ สร้างความมั่นใจ เรามีอะไรเราก็แบ่งปันกันนะคะ ประสบการณ์มัน มันไม่มีซื้อขายนะคะมันต้องเรียนรู้เกิดจากการเรียนรู้นะคะ ไม่ต้องไปอายสร้างความมั่นใจกันเลย สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีประโยชน์ก็ขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ